สวัสดีค่ะ นัทมีเรียนะคะ รับบทเป็น Evil Queen นะคะ ราชินีใจร้ายค่ะ ซึ่งก็เอ่อใน Live Action อันนี้นะคะ จะมีความแตกต่างจากแอนิเมชันหรือว่าเขาเรียกว่าการ์ตูนนะคะที่เรารู้จักกันดีนะคะ เมื่อแบบหลายสิบปีก่อนมาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใจของใครหลายคน แต่ว่าความพิเศษหรือว่าความแตกต่างนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นนะคะ ทั้งแสงสีเสียงฉากที่อลังการนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความพิเศษนะคะ แล้วก็ความมหัศจรรย์นะคะ เรื่องราวนี้สนุกมากๆนะคะ รวมทั้งเอ่อเรื่องราวนะคะที่เข้มข้นแล้วอยากจะให้ทุกๆคนเห็นถึงความอลังการค่ะ และที่สำคัญนะคะนัทเองก็ได้พากย์นะคะ เป็นราชินีใจร้ายตัวนี้เนี่ยมันก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีความน่าเกรงขามนะคะ powerful สง่างาม แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็สโนไวท์ก็มีความเข้มแข็งมีความแบบสวยงามอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ฉากสวยเพลงเพราะนะคะ นอกจากจะได้ฟังเสียงพากย์แล้วเนี่ยยังจะได้เห็นถึงเพลงที่ไพเราะนะคะ ฟังแล้วเพลินมากๆนะคะ อยากให้ดูกันนะคะ เพราะว่าดูกันได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็อยากให้ครอบครัวคนที่เรารักเนี่ยมาดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ดูครั้งนี้นะก็ถือว่าพลาดโอกาสมากๆนะคะ
Magic mirror on the wall, who's the fairest one of all?
Snow White.
ความมหัศจรรย์ครั้งใหม่ที่ต้องชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
It's time.
พบกับ Snow White จากดิสนีย์วันนี้